Välkomna. Jag ska nu spela en enkel melodi. Nej, jag kan inte, men...
Ja. <laughs> ยอแท็ก
Blinka lilla stjärna? Nej, jag vet inte, <laughs> nej.
สวัสดีนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้ก็พาขึ้นเขาอีกแล้วนะคะ ทุกคน สูงมากเลย ไปได้ไหมเนี่ย ดูสิ สูงลิบเลย เขาที่นี่ก็จะใหญ่ใหญ่มากแล้วก็ถ้าเดินรอบเขานี่นะ หลายกิโลอ่ะ หลายกิโลเลยนะคะทุกคน โอ้ป้านุชก็เริ่มเหนื่อย เพราะมันสูงมาก <laughs> ค่อยเดินเอา นู่นนางก็เดินไปก่อนป้าอีกเนาะนู่นนางเดินจำเอาจำเอาเลย ทำกับอายุสิบห้าน่ะ <laughs> อุ้ย ป้าก็เดินลื่นหน้าลื่นหลังอยู่ เพราะไม่ได้ใส่บูทมานะคะ หายใจแรงไปหน่อย เหนื่อยเดี๋ยวจะถ่ายกลับไปให้ดูนะคะทุกคน ถ่ายกลับหลัง สูงมากเลยเด็กนู่นลิบเลยมอง ที่สวีเดนก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน เขารักธรรมชาติ รักป่า สงวนสิทธิ์มากๆเลย สิทธิ์ในป่านี้ ใครตัดไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเจ้าของป่า <coughs> โอ้ย ต้องขออภัยนะคะ อาการหอบ <laughs> สองตายายนี่ก็ลุยนะคะ ลุยป่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาเขา ก็จะซูมเข้าไปดูให้ดูนะคะ ที่เขามานั่งหมูนะคะทุกคนเนี่ย แต่ที่นี่ถ้าจะหาของสัตว์ป่า จะต้องไป ที่อำเภอก่อนนะคะต้องอนุญาตก่อน ถึงจะหาได้ไม่ใช่อย่างบ้านเรานะคะ เวลาเขามานั่งห้างแบบนี้ ยิงหมูนะคะ ยิงอะไรก็ได้ถ้ามันมาถ้าเขาต้องการ ทั้งเก้งทั้งกวางทั้งหมูป่า แต่ไม่มีช้างไม่มีเสือไม่มีหมีนะคะทุกคน มีแต่เก้งกวางตัวใหญ่ๆอ่ะ โห เฮ้ย โอ้ เทิด
Okej. Snart uppe.
โอ้ สวามเดีย
Ja.
ยูยูทิตาสวาม
Ja, jag har sett.
นี่นะคะทุกคนจ๋า ดู
Och här och här och här.
ดูนู่นเห็ดนะคะ ป้าจะข้ามไปได้ไงนี่ เห็ดยา <coughs> ไปตรงไหนดีเนาะนี่ ต้นไม้ขวางทาง <laughs> ทำตรงนี้ดีกว่าอึ๊บ เห็ดนี่ใหญ่มากนะคะทุกคนจ๋าดูนี่ แบบนี้เลยนะคะเห็ดยานะคะทุกคน แข็งมากแบบนี้เลยที่ป้าเอาไป แต่ว่าจะแก่กว่านี้ มีเขาขึ้นมาใหม่นะคะทุกคนเนี่ย เยอะเลย นู่นก็ใช่ ใหม่ๆสดๆเลยแต่เขาแข็ง ป้าเก็บไปเยอะแล้ว โอ้ขึ้นไปอีกยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดสับตะไคร้กดกระดิ่ง กดเพื่อเป็นกำลัง ใจ
Här också.
ให้ป้านุชด้วยนะคะทุกคนจ้า
Mjuk. Titta.
โยโยโยยี่ละเด้ โยวิน
Okej.
โยโย
Okej.
สบ
Ja.
โอเค Tack så mycket ฝากกดติดตามกด subscribe ป้านุชด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ